ออย อฏิพรณ์ภรรยาบีมกวีเผยความจริง ซึ่งต้องบอกเลยว่าลูกชายฝาแฝดของพ่อพ่อและหม่ามี้อย่างน้องทีน้องพีกำลังฮอตมาแรงสุดๆ จนใครๆต่างหลงรักและสมัครเป็น เอฟ ซี เพียบ ล่าสุดพ่อพ่อบีมกวีได้มีการไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆ พร้อมพูดกับหม่ามี้ว่าคนชอบบอกหม่ามี้รักพี่ทีไม่รักน้องพีเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ ติดตามจำนวนมาก และน้องแฝดก็มีผลงานในวงการบันเทิงแล้วด้วย ล่าสุดหม่ามี้ออยเจอดราม่าคนชอบบอกหม่ามี้รักพี่ทีไม่รักน้องพีงานนี้หม่ามี้ออยก็ได้ชี้แจงว่าตนนั้นไม่ใช่รักลูกไม่เท่ากัน รู้อยู่แก่ใจ ใครจะรักลูกไม่เท่ากัน ซึ่งประเด็นนี้หลายคนก็มองว่าชาวเน็ตที่สงสัยและคิดว่ารักลูกไม่เท่ากัน งานนี้ทำเอาหม่ามี้ตอบกลับทันทีว่าออยรู้อยู่แก่ใจ ฉันรู้ฟ้ารู้ดินรู้ ใครจะรักลูกไม่เท่ากันขนาดนั้น ฉันจำเป็นต้องเกลียดน้องพีเพื่อหัวเราะนางชอบมาอยู่ใกล้ๆเรา ฉะนั้นเราก็จะคุยกับเขาบ่อย ส่วนพี่ที่เธอไม่เห็นฉันคุยกับนาง คือนางนั่งอยู่คนเดียว เขาไม่ได้มาอยู่กับเรา คือน้องพีเขาจะเล่นของเขาคนเดียวแป๊บๆไม่ได้ เขาก็จะวิ่งมาหาเราแล้วถูกไหม สมมติเขานั่งดูการ์ตูน ถึงจะนั่งดูการ์ตูนก็ตาม สุดท้ายเขาก็จะวิ่งมาหาเรา ซึ่งประเด็นนี้หลายคนก็มองว่าที่ชาวเน็ตสังเกตและคิดว่ารักลูกไม่เท่ากันนั้น ก็ไม่ควรคิดแบบนี้ เพราะลูกใครใครก็รัก คนเป็นพ่อและแม่เขารู้อยู่แก่ใจ รักลูกเท่าๆกัน ทุกคนเอาเป็นว่าเคลียร์นะจ๊ะทุกคน